ก็คิดว่าตรงนี้เป็นเป็นปีนี้เป็นโอกาสทองเลยอะที่ที่หุ้นไทยเนี่ยกลับมาน่าสนใจ
อืม
ถ้าเราไปเลือกหุ้นถูกตัวที่ สิบสอง ตัวที่ดีที่สุดเนี่ย
อืม
เราได้ return แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับผ่านช่องทางของสำนักข่าว InfoQuest นะครับวันนี้อยู่กันกับผมนะครับชัยรัตน์ พุ่มมาลานะครับกับรายการของ Wealth Me Please นะครับที่เราจะนำเก็บความรู้เรื่องของการเงินและการลงทุนนะครับผ่านมุมมองการวิเคราะห์นะครับจากผู้เชี่ยวชาญอันดับต้นๆของประเทศนะครับมาฝากคุณผู้ชมเสิร์ฟคุณผู้ชมให้ถึงหน้าจอเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยนะครับและสัปดาห์นี้นะครับผมก็จะขอชวนคุณผู้ชมนะครับกลับมามองหาโอกาสการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันอีกสักครั้งนะครับเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมไปเกาะติดกับสถานการณ์การเคลื่อนไหวของดัชนีตลาดหุ้นไทยในช่วงเดือนเมษายนกับเดือนพฤษภาคมเนี่ยคุณคุณผู้ชมบางท่านนะครับรวมถึงตัวผมเองด้วยเนี่ยก็คงจะตื่นเต้นไม่น้อยนะครับเหมือนกับขึ้นรถไฟเหาะในสวนสนุกกันเลยนะครับเพราะว่าขึ้นลงในรอบสองเดือนนี้เนี่ยรวมกันแล้วกว่าร้อยจุดเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมเองนะครับที่อยากหลีกเลี่ยงกับความเสี่ยงนะครับของปัจจัยลบที่จะมากระทบกับบรรยากาศการลงทุนในช่วงสั้นๆนะครับพร้อมกับเพิ่มโอกาสนะครับสร้างผลกำไรจากการลงทุนแบบถือหุ้นข้ามปีนะครับรับผลตอบแทนนะครับเป็นเนื้อเป็นหนังกันสักหน่อยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะชวนไปวิเคราะห์นะครับอัพไซด์ของตลาดหุ้นผ่านความคิดของผู้จัดการกองทุนแถวหน้าไปพร้อมๆกันนะครับและวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากคุณคมสัน ผลานุสนธิกรรมการบริหารนะครับและประธานเจ้าหน้าที่สายงานการตลาดและผลิตภัณฑ์บลจ. แอสเซท พลัส นะครับที่จะมามองภาพใหญ่แล้วก็เทคนิคการเลือกหุ้นติดพอร์ตไปด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับคุณคมสันแล้วนะครับสวัสดีครับคุณคมสันครับ
สวัสดี สวัสดีครับคุณโซ่ครับ
ครับโอเคครับแหมก่อนที่จะให้พี่คมสันไปแนะนำเทคนิคการเลือกหุ้นแบบไหนที่จะสามารถสร้างผลกำไรแบบถือหุ้นกันข้ามปีเนี่ยอยากให้พี่คมสันมองภาพของตลาดหุ้นไทยวันนี้หน่อยครับว่าวันนี้เนี่ย valuation ตลาดหุ้นไทยแพงไปหรือยังครับพี่
ครับ ก็จริงๆเวลาเราพูดถึงหุ้นไทยนะฮะ คนอาจจะชอบเอาไปผูกกับตัวเศรษฐกิจไทยเนาะ
ครับ อืมใช่
นะครับ มันมันมันก็เหมือนควรจะไปเหมือนกันนะฮะ แต่ว่า
ใช่ครับ
ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเอ่อหุ้นบ้านเราเนี่ยก็ไม่ได้เคลื่อนไหวตามเศรษฐกิจเท่าไหร่
อืม ครับ
นะครับ เพราะว่าคือต้องบอกว่าประเทศเราเนี่ยโครงสร้างของตลาดหุ้นเนี่ย
อืม
กับเศรษฐกิจเนี่ยมันมันมันไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในในบางทีที่เรารู้สึกว่าปีเนี้ยเอ่อโอเคเศรษฐกิจมันยังดูไม่ค่อยดีเนาะแต่ว่า
ครับ
เอ่อหุ้นเองเนี่ยมันก็มีเอ่อการเคลื่อนไหวที่ขึ้นอยู่กับกำไรของบริษัทจดทะเบียน
อืม
ซึ่งก็คือขึ้นอยู่กับว่าในตลาดเรามีบริษัทอะไรอยู่บ้าง
ครับ
นะครับ ก็ เอ่อก็คิดว่าตรงนี้เป็นเป็นปีนี้เป็นโอกาสทองเลยอะที่ที่หุ้นไทยเนี่ยกลับมาน่าสนใจ
อืม ครับ
เอ่อกลับไปตอบคำถามเรื่อง valuation นะครับ valuation ของหุ้นไทยเอ่อต้องบอกว่าเราเนี่ยเอ่อเทรดบน
อืม
พี อี ที่แพงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตอยู่นิดนึง
ครับ
นะครับตอนนี้สัก สิบ สิบเจ็ด สิบแปด เท่า
อืม
เทียบกับเพื่อนบ้านเราเนี่ยเอ่อในภูมิภาคเนี่ยเราก็ถือว่า
ครับ
เอ่อค่อนข้างแพงนะครับแต่ว่าก็ต้องเรียนว่าประเทศเราเองเนี่ยบริษัทจดทะเบียนนะไม่ใช่เศรษฐกิจนะฮะย้ำอีกทีนึงยังมี growth อยู่นะครับหลายๆบริษัทที่
ยังมี growth อยู่ ครับ
เอ่อเป็นบริษัทตอนนี้ต้องบอกว่าบริษัทจดทะเบียนในไทยหลายๆบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทระดับโลกนะฮะระดับ global
อืม อืม
นะครับขายของไปทั่วโลกนะครับบางบริษัทนี่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกด้วยซ้ำเอ่อแล้วก็ต้องบอกอย่างนึงว่าหุ้นไทยวันนี้กับหุ้นไทยห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อก่อนเราเป็นเอ่อตัวธนาคารกับตัวพลังงานเป็นหลักใช่ไหมครับที่ที่เป็นน้ำหนักใหญ่
ครับๆ ครับ อาใช่ ครับ
วันนี้เราเปลี่ยนละเป็นกลุ่มค้าปลีกเป็นกลุ่มเอ่อขนส่งเป็นกลุ่ม
อืม
สื่อสารที่ใหญ่กว่าซึ่งปกติแล้วธุรกิจพวกนี้จะเทรดที่มูลค่าที่สูงกว่าหุ้นทั่วๆไปอยู่แล้วเพราะเป็นธุรกิจที่กำไรค่อนข้างมั่นคงเป็นธุรกิจ
ครับ
service ต่างๆตรงนี้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเวลาที่พูดถึงหุ้นไทยเนี่ยวันนี้ถามว่า
ครับ
พี อี สิบเจ็ด สิบแปด เท่าแพงไหมถ้าถามผมเนี่ยผมว่าแพงแต่ว่าไม่ได้แพงมากจนแบบโอเวอร์ใช้คำนี้ดีกว่าแล้วแล้ววันนี้ต้องบอกว่าในโลกเนี่ยนะครับที่เรามี
ครับ อืม
คิว อี เรามีเอ่อมาตรการกระตุ้นกันทั่วโลกเนี่ย
ครับ
หุ้นถูกๆมันไม่มีอะราคาถูกมันก็คือราคาที่เรียกว่าสมเหตุสมผลดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าฟันธงก็คือว่าหุ้นไทยวันนี้ไม่ได้แพงแต่โอเคไม่ถูกอย่างนี้แล้วกัน
อืม อืม ครับ ๆ อืม
ครับ
อืม ครับ ๆ อย่างงี้ขอย้อนมาอีกนิดหนึ่งครับ อย่างความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจเองอะ พี่คมสันมองว่า ภาพของเศรษฐกิจไทยตอนนี้เองเนี่ย มันดูแล้วจะมีทิศทางอัตราการ โกรท ขึ้นได้มากน้อยขนาดไหนไหมพี่ ดูท่ามกลางภาวะการแพร่ระบาดของโควิดที่กำลังแบบ จำนวนตัวเลขก็ยัง ยังประมาณ สองพัน นิด ๆ อะไรอย่างเงี้ยอยู่อะ
ครับก็ต้องเรียนว่าตอนแรกเนี่ยเราคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจเราโตสัก
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ
อืม
ตอนนี้ล่าสุดหลายๆสำนักเนี่ยก็ลงมาปรับเหลือ
ครับ
หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เอ่อแต่ว่าคือแน่นอนไอ้ จี ดี พี ที่มันหล่นลงมาเนี่ยมันมันก็เป็นเรื่องที่เราเข้าใจได้อยู่แล้วเพราะว่า
อืม ครับ
ต้องก็ต้องบอกว่าตอนนี้เราก็อยู่ในสถานการณ์ที่
อืม
กึ่งกึ่งล็อกดาวน์ถูกไหมครับก็จำกัด
ครับ ครับ
activity หลายๆอย่างแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นเอ่อ
ครับ
full lockdown เหมือนรอบแรก
อืม
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็ยังทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันก็ยังพอไปได้เนาะในแง่ของภาคการผลิต
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยตัวเลขหนึ่งในเชิงเศรษฐกิจที่เซอร์ไพรส์เอ่อหลายๆคนเนี่ยก็คือตัวเลขส่งออกบ้านเราที่ถือว่าทำได้ดี
อืม ครับ
กว่าที่กว่าที่คนคิดกว่าที่นักเศรษฐศาสตร์คิดนะครับเพราะว่าก็ต้องบอกว่าปีนี้เศรษฐกิจโลกเขาฟื้นตัวเพราะฉะนั้นเอ่อคิดว่าไตรมาสสองไตรมาสสามเนี่ยเศรษฐกิจเราจะพยุงได้ด้วย export ไปก่อนแล้วพอไตรมาสสามไตรมาสสี่ที่ตอนเนี้ยความหวังอยู่ที่อ่ะโอเคเราจะฉีดวัคซีนกันได้ตรงตามเป้าหมายหรือเปล่า
อืม ครับ
นะครับในที่รัฐบาลประกาศมาว่าเดือนละหกล้านโดสสิบล้านโดสอะไรเนี่ยถ้าเกิดฉีดได้ตรงตามเป้าหมายจริงนะฮะ
อืม ครับ
เอ่อเรื่องของการบริโภค
อืม
น่าจะเริ่มกลับมาได้ตั้งแต่ไตรมาสสามเป็นต้นไป การท่องเที่ยวไตรมาสสี่น่าจะได้เห็น เพราะว่าถ้าเกิดคนในประเทศเราฉีดวัคซีนกันได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงคนที่จะเป็นนักท่องเที่ยวมาบ้านเราเนี่ยจีนเกาหลีไต้หวันญี่ปุ่นหรือว่ายุโรปเนี่ยพวกนี้เขาฉีดก่อนเราแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ปลอดภัยที่เขาจะมาเที่ยวบ้านเรา
อาครับ
เพราะฉะนั้นเอ่อผมคิดว่าก็เนี่ยอันนี้คือเป็นภาพที่ทำให้เราถึงมองว่าหุ้นไทยเนี่ยน่าสนใจ
อืม
เพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมที่นำหน้าเอ่อเศรษฐกิจสักหกเดือนโดยเฉลี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าปีหน้าเนี่ยยังไงเศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นแน่ๆเนี่ย
ครับ ครับ
ตัวตลาดหุ้นก็น่าที่จะมีเซนติเมนต์ที่ที่ดีขึ้นนะครับ
อืม ครับผม ก็คือเหมือนวลีที่บอกว่าในวิกฤตก็ย่อมมีโอกาสเสมอ อย่างที่พี่คมสันมองว่าตัวภาพเศรษฐกิจในระยะถัดๆไปเองเนี่ยมันก็จะค่อยถูกปลดล็อกไปเรื่อยๆจากการฉีดวัคซีน แล้วก็ตัวเศรษฐกิจไทยเองก็กำลังที่จะถูกปลดล็อก upside ขึ้นมาหลังจากนี้ถูกต้องไหมพี่
ใช่ครับก็จริงๆแล้ว
อืม
เอ่อต้องบอกว่าเดี๋ยวสิ่งที่ผมว่ามันจะเซอร์ไพรส์คนก็คือเรื่องของภาคท่องเที่ยวผมว่า
โอ้เออ ใช่ใช่
คนทั้งคนคนทั้งโลกเนี่ยเรียกว่าอัดอั้นดีกว่ามันสองปีแล้วนะมันเกือบสองมันจริงๆพอครบปีนี้ก็จะสองปีแล้วครับที่
อืม <chuckles> ใช่ ถูกต้องเลย ใช่ครับ
ที่คนแบบ
อืม
หายไปเลยชีวิตตรงนี้เพราะฉะนั้นลองจินตนาการว่าประเทศเราเนี่ยซึ่งก็แน่นอนเราเป็นประเทศ
อืม
destination อันดับหนึ่งการท่องเที่ยวผมว่าเผลอๆในโลกด้วยซ้ำนะเราผมก็กล้าพูดนะว่าประเทศเราเนี่ยมีมีความโดดเด่นด้านนี้เพราะฉะนั้นถามว่าใครจะไม่อยากมาเมืองไทยถ้าเกิดโควิด
อืม อืม
เอ่อเรียบร้อยแล้วทุกคนฉีดวัคซีนคนที่ประเทศไทยฉีดวัคซีนระดับหนึ่งแล้วมีภูมิคุ้มกันแล้ว
ใช่ ครับ
ผมว่ายังไงคนก็ยังอยากมาเที่ยวเมืองไทยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นเป็นจุดที่ผมว่าจะมีเซอร์ไพรส์ในในทางบวกแล้วคนไทยเองเนี่ยที่อัดอั้นการบริโภคมาตั้งนานเนี่ยเราจินตนาการว่าเราไม่ได้ออกไปกินข้าวนอกบ้านไม่ได้ไปพบปะสังสรรค์ไม่ได้ไป
อืม อืม <chuckles> ครับ
ใช้ชีวิตเดินห้างเที่ยวอะไรต่างๆที่แบบเราเคยได้ทำครับ
อืม
ตรงเนี้ยปีหน้าเนี่ยผมว่ามันจะเป็นอะไรหรืออีเวนว่า
อืม
ไตรมาสสามไตรมาสสี่ถ้ามันเริ่มเริ่มค่อยๆเปิดเนี่ย
อืม
คนอะพร้อมที่จะเงินน่ะผมว่าคนที่คนที่จะมีเงินที่จะพร้อมจะไปอ่ะก็มีอยู่แล้ว
อืม อย่างนี้ถ้าเป็น indicator ให้หน่อยได้ไหมพี่คมสันว่าอย่างฐานที่มันต่ำของ
ครับ
จี ดี พี ในปีนี้เนี่ยอัตราการ growth ในปีหน้าพี่คมสันถ้าเป็นไปตามที่พี่คมสันคาดเนี่ย growth ในปีหน้าเนี่ยมันจะไปได้ถึงขนาดไหนอะพี่
ก็คือถ้าเกิดปีนี้เนี่ยเราจบประมาณสักสองแล้วกันนะเพราะว่าเขาบอกกันว่า
อืม
หนึ่งจุดห้า สองจุดห้า ผมก็ตีกลมๆสักสอง
ใช่ อ่าสองเปอร์เซ็นต์
จีดีพีเป็นตัวเลขที่ที่ไม่ต้องไปเดาให้มันปวดหัวหรอกก็เอาประมาณ
อืม
สอง สาม มันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะ
ครับ
ถ้าปีนี้เราจบสองเนี่ยปีหน้าเนี่ยถ้ามี positive surprise ที่ผมว่าจริงเนี่ยปีหน้าเราจะเห็นสี่นะอันนี้อันนี้ที่ผมผมผมเดาเองไม่ได้ไม่ได้มีสำนักไหนมาดูนะคือ
อืม โอ้ อ่าอ่าครับครับ
เราเราตัวเลขพวกนี้มันมันมันไม่มีใครถูกผิดแบบอย่างมากหรอกคือ
อืม
แต่แต่คิดว่าส่วนตัวยังมองยังมองอาจจะมองดีกว่านักวิเคราะห์หรือมองดีกว่านักเศรษฐศาสตร์ทั่วไปเอ่อฝรั่งเนี่ยขายหุ้นเรามาสี่ปีติดแล้วนะตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ด
<chuckles> จริง
แต่หุ้นเราก็ก็แกว่งขึ้นได้เรื่อยๆมีขึ้นไปทำสูงสุด
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย จุดอะไรก็เคยเห็นนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่งพันแปดร้อย
อืม อืม
ตรงนั้นนะครับ
ครับ
เอ่อปีนี้เนี่ยต้นปีเนี่ยฝรั่งขายมา ห้าหมื่น นะครับ year to date ตลาดหุ้นไทยบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่า
<chuckles> ไม่มีผล
เงินในประเทศเราเนี่ย
ครับ <chuckles>
ใช่เงินในประเทศเราเนี่ยเอ่อวันนี้เนี่ยสภาพคล่องล้นระบบนะครับเงินฝาก
อา ครับ
ธนาคารไม่อยากได้ธนาคารไม่อยากได้เงินฝากนะเพราะว่าธนาคารไม่มีที่ให้ปล่อยกู้
อืม ครับอือฮึอาใช่
ถูกไหมครับดอกเบี้ยก็ ต่ำเตี้ยติดดิน
ครับ
ไม่รวมถึงนักทุนสถาบันเอ่อกองทุนบำเหน็จบำนาญประกันสังคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพในระบบหรือนักทุนสถาบันทั้งหลายเนี่ยเงินอยู่อีกมากมายนะครับที่รอลงทุนไม่รู้จะทำอะไรเพราะตอนนี้
อืม อืม ครับ
ไอ้ดอกเบี้ยในประเทศธนบัตรรัฐบาลก็น้อย
ก็ต่ำอืมครับ
เอ่อหุ้นกู้เอกชนก็น้อยนะครับแล้วก็มันก็เหลืออะไรก็เหลือหุ้นไทยอย่างเดียวเพราะตอนนี้นักทุนสถาบันพวกนั้นเนี่ยโอกาสที่ไปลงทุนในต่างประเทศก็ยังไม่เยอะมากนะครับโดยเฉพาะกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเพราะฉะนั้นคือตัวเนี้ยถ้าผมบอกเลยว่าเราเองไม่ได้หวังฝรั่งเข้ามาหรือฝรั่งเข้ามาก็ดีแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยหุ้นที่ฝรั่งเข้ามาเล่นคือหุ้นอะไรหุ้นพลังงานหุ้นสื่อสาร
อืม ครับ อืม อืม ใช่ สื่อสารแบงก์
หุ้นธนาคารอ่ามันเป็นมันเป็น
อา
sector ใหญ่แต่เดี๋ยวนี้หุ้นไทยเราไม่ได้ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยกลุ่มพวกนั้นไงที่ผมบอก
ครับ อืม
โอเคพลังงานปีนี้ยังดีเพราะว่าราคาน้ำมันดีใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ธนาคารเนี่ยอย่างที่เห็นอยู่กำไรก็เอ่อแย่หมายถึงว่า
ยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไรครับ อืม
ทรงๆโดนตั้ง เอ็น พี แอล อะไรอีกนะฮะสื่อสารก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้มัน
อืม ครับ
มันมันมาชัวร์ไปหมดแล้วล่ะตอนนี้ทุกคนมีมือถือกันเกินคนละเครื่องสองเครื่องลงหมดแล้ว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้หุ้นที่จะลงเนี่ยมันก็จะต้องไป
ครับ
selective หน่อยเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่เป็นกลุ่มเมนเท่าไหร่หมายถึงว่าไม่ใช่กลุ่มที่เป็นดัชนีแล้วกันคือต้องบอกว่าลงทุนหุ้นไทยให้ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่เท่ากับลงทุนดัชนี
อา
SET Index
อา <chuckles> อาครับ
นะ ลงดัชนีเซ็ตเนี่ยอาจจะอาจจะเหนื่อยเพราะว่าตลาดหุ้นมันไม่ได้ขึ้นเหมือนสมัยก่อนห้าปีสิบปีที่แล้ว
อะฮะ ครับ
ที่มันขึ้นยกแผงถูกไหมเดี๋ยวนี้มันขึ้นไม่กี่ตัวฮะสิบตัวยี่สิบตัวแต่มันยังหาหุ้นที่มันยังหาหุ้นที่ขึ้นได้อันนี้สำคัญกว่า
ใช่ สิบตัว วันนี้ธีมการลงทุนในตลาดหุ้นไทยหน่อยละกันครับ ว่าพี่คมสันมองธีมไหนที่ยังน่าสนใจบ้าง ถือหุ้นแบบข้ามปีแล้วยังสามารถรับผลกำไรได้บ้างฮะ เป็นไอเดียให้กับทางคุณผู้ชมหน่อยละกัน
ครับก็อย่างที่อย่างที่เรียนไปตอนต้นว่า
ครับ
เอ่อเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยหรือคือคำว่าท่องเที่ยวเนี่ยคนอาจจะมองแค่ว่าต้องเป็นสายการบินต้องเป็นสนามบินต้องเป็นโรงแรมเท่านั้นใช่ไหมไม่ใช่นะมันธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องทั้งหมดธุรกิจค้าปลีก
อืม อืม ครับ
เอ่อธุรกิจอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องมันมีเยอะอีกเยอะมากบริษัทขนาดกลางขนาดเล็ก
อืม
มีเยอะที่ที่เกี่ยวข้องเพราะนั้นเวลาที่พูดถึงท่องเที่ยวเนี่ยมันคือคำว่า
ครับ
tourist tourism related นะไม่ใช่ว่า sector tourism sector tourism หุ้นมันมีให้ลงน้อยหรือ sector ที่เกี่ยวกับเอ่อไอ้ขนส่งอะไรต่างๆหรือสนามบินอะไรพวกนี้มันมีไม่เยอะแต่ว่าธุรกิจ tourism เนี่ยมัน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 แผ่ไปผลประโยชน์ไปมากมายเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้แน่นอนต้องเป็นกลุ่มกลุ่มที่ต้องจับตาเอ่อกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับอาหารอ่าเรามีธีมคำว่า superfood นะคำแรกคือ Amazing Thailand
อืม ครับ
Superfood เนี่ยก็คือว่าพอตั้งแต่ประเทศเราปลดล็อกเรื่องกัญชากัญชงใช่ไหมฮะ
อืม
ตอนนี้ก็หลายๆบริษัทก็โอ้โหเตรียมจริงๆก่อนโควิดระบาดรอบใหม่ก็มีการออกแคมเปญเอ่อเอาของใส่ตัว
ใช่
ใบกัญชาซึ่งมันไม่ได้มันไม่ได้มีสารมึนเมานะแต่โอเคเป็นกิมมิคในการขาย
ครับ อืม
จากของที่ขายน้ำเคยขายขวดละยี่สิบบาทก็ขายได้สามสิบบาทเพราะคนก็อยากลอง
<chuckles> ใช่
แล้วจริงๆอ่ะไอ้พวกเนี้ยคนอ่ะจริงๆแล้วคนเนี่ยจิตวิทยาของคนเนี่ยมันมันมันแรงกว่าผลทางกายภาพนะคือคนกินพวกนี้เข้าไปก็รู้สึกมีความสุขจริงๆแล้วไอ้พวกสารพวกนั้นอาจจะมีผลน้อยมากเลยแต่ฉันกินแล้วฉันมีความสุขอ่ะเพราะฉะนั้นอ้าวครั้งต่อไปก็กินอันนี้ดีกว่าอันนี้จะไปกินแบบเดิมแค่นี้ก็เพิ่มมูลค่าคือของมันเพิ่มมูลค่าโดยที่ต้นทุนมันน้อยมาก
ครับ อืม <chuckles> อาๆครับ ๆ อืม ครับ
แต่เพิ่มมูลค่าได้เยอะมากอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มนึงที่เราคิดว่าน่าสนใจว่าเอ่อคือคือเล่นกับจิตวิทยาของคน
อืม อืม
คืออะไรอย่างเงี้ยมันมันก็มันก็น่าจะเป็นอะไรที่ผมว่าเป็นกระแสที่ที่พอไปได้นะครับแล้วก็แน่นอนเรื่องของเอ่อพวก farm income อ่ะสินค้าการเกษตรที่ปีนี้ราคาก็ปรับตัวดีขึ้น
อืม
นะครับพวก soft commodity เนี่ยดีหมดอันนี้เองก็รายได้เป็นรายได้กับเอ่อเกษตรกรซึ่งก็เป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อในต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่ซึ่งพวกนี้ก็จะมีหุ้นที่ได้ประโยชน์หลายๆบริษัทอันนี้ก็ก็เป็นตัวอย่างก็ยังมีกลุ่มที่เกี่ยวกับพลังงานทางเลือกเนาะตั้งแต่คุณไบเดนขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยกระแสพลังงานทางเลือกทั้งโลกเนี่ยก็ยิ่งชัดเจนแล้วแหละว่าทุกคนทั่วโลกเนี่ยมุ่งไปทางนี้เพราะฉะนั้นในประเทศไทยก็มีหลายบริษัทที่ทำ
ครับ ครับ
รถยนต์ไฟฟ้าทำเอ่อพลังงานทางเลือกทำตอนนี้ทำแบตเตอรี่ไฟฟ้าอะไรพวกนี้พวกนี้ก็อยู่ในกระแสอยู่ในอะไรที่ที่ได้ประโยชน์นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างประมาณสัก สามสี่ กลุ่มเนาะ
อืม
และที่ที่ที่ยังอยู่ในกระแสแล้วก็เป็นเมกะเทรนด์ที่ผมว่าเอ่อของเราเองอ่ะมีหุ้นเหล่านี้อาจจะไม่เยอะแต่ก็มีก็ยังพอมีบ้าง
ก็มี
ก็มีบ้างก็ก็เป็นกลุ่มที่ผมว่าโอเค
<chuckles> อา
ครับ
อืม ครับผม โอเคครับ สถานการณ์เปลี่ยนเนาะพี่คมสันเนาะ เหมือนตลาดเองก็มาเล่นหุ้นที่ พี อี สูงๆมากขึ้น แล้วก็ตัว ตัวพลังงานแบงก์กลุ่มสื่อสารเองก็ดูเหมือนว่าจะทรงๆตัวไม่ค่อยขยับเท่าไหร่ กลยุทธ์ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเลือกหุ้นเป็นรายตัวมากขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ ครับผม
ก็ต้องต้องเน้นเจาะลึกแล้วก็
เจาะลึก
คือทีมทีมงานเราเนี่ยคือ
อืม
ล่าสุดเนี่ยเราทำกองที่เป็นหุ้นสิบสองตัวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำเนี่ยถามว่าเราเอาความมั่นใจมาจากไหนปกติคนที่ทำกองทุนหุ้นเนี่ยก็จะลงหุ้นกันประมาณสัก
อืม
ห้าสิบหกสิบ ตัวถูกไหมหลักการกระจายความเสี่ยง
ใช่ ใช่
หรือสามสิบตัวอย่างน้อยนะแต่นี่เรามาเลยสิบสองตัวเพราะอะไรปีที่แล้วเนี่ยเชื่อไหมตอนโควิดอ่ะตลาดหุ้นเซ็ตเนี่ยลบ
อืม ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะทั้งปีถ้าเราไปเลือกหุ้นถูกตัวที่สิบสองตัวที่ดีที่สุดเนี่ย
ครับ อืม
เราได้ return แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ
แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องบอกว่าเราเราเก่งขนาดเลือกสิบสองตัวถูกที่สุดเราเอาแบบอ่าหย่อนลงมาสักทำได้เก่งสัก
ครับ อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนั้นนะก็มีโอกาสจะได้ถึง
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
ถูกไหมแต่นี่คือจุดที่ถึงบอกว่าใครที่ทำการบ้านมากกว่าใครที่เอ่อเจาะลึกเข้าใจเทรนด์ของธุรกิจเข้าใจ เอ่อหลักการบริหารธุรกิจคือต้องไปดูแหละว่า โอเคธุรกิจไหนที่เป็นเทรนด์ที่ที่กำลังจะมาถูกไหมฮะ
ครับ
บริษัทไหนที่เก่งที่สุดในในธุรกิจนั้นๆก็ต้องมีการเข้าไปพูดคุยกับผู้บริหารดูงบการเงินให้เป็นเอ่อดูว่าไอ้ธุรกิจมันยั่งยืนไหมหรืออะไรต่างๆแล้วก็ที่สำคัญ
อืม
หุ้นดีกับบริษัทดีไม่เท่ากันนะ
ครับ
คือบริษัทถ้าดีแล้วเนี่ยถ้าหุ้นดีคือต้องต้องราคาขึ้นถูกไหม
อ่าใช่
เพราะฉะนั้น ในแง่มุมของการดูโมเมนตัมเทคนิคก็ต้องใช้ประกอบบ้านเราเทคนิคยังมีผลอยู่เยอะ
ครับ
หรือการดู valuation ของหุ้นแต่ละตัวในเชิงวัดยังไงอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นส่วนส่วนประกอบที่เราสร้างขึ้นมาที่เรียกว่า
อืม
investment scorecard ก็คือว่าเราจะมีว่าหุ้นแต่ละตัวของเราเนี่ยใน universe เรามีหุ้นร้อยกว่าตัวใช่ไหมเราก็จะมีการสร้างสกอร์ขึ้นมาว่าโอเคตัวไหนได้คะแนนเต็มสิบอ่าเราก็จะลงพวกนี้มากหน่อย
ครับ
อะไรพวกนี้เราก็จะคัดมา top สุดสิบสองตัวที่ดีที่สุดในแต่ละขณะ อันนี้ก็ก็ก็เป็นที่ที่เราทำไปล่าสุดซึ่งก็
ครับ
ก็ก็มีกระแสตอบรับค่อนข้างดีสำหรับกอง
ครับ
เอส พี ที สิบสอง
ก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะทดลองนะครับลงทุนแล้วก็ได้กำไรนะครับเป็นเนื้อเป็นหนังสักหน่อยนะฮะกองกองทุนตรงนี้ก็การเลือกหุ้นสิบสองตัวเนี่ยผลตอบแทนก็ได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องเอ่อรับความเสี่ยงให้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับทางทางคุณคมสันเองก็บอกไปแล้วนะฮะก็โอเคนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ชื่นชอบนะครับแล้วก็สนใจเรื่องของเกร็ดความรู้การลงทุนนะครับก็สามารถติดตามช่องทางของ InfoQuest ได้เลยนะครับแล้วก็ทางกองทุนที่ แอสเซท พลัส เองนะครับออกในครั้งนี้ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ให้กับผู้ลงทุนนะครับที่อยากได้ผลตอบแทนแบบเป็นเนื้อเป็นหนังลงทุนในตลาดหุ้นไทยใกล้ชิดกับตัวเราเองไม่ได้ออกไปลงทุนในต่างประเทศนะอยู่ในบริเวณในประเทศไทยเราเองนี่แหละฮะก็สามารถมาลงทุนได้เลยนะครับเชื่อในฝีมือ performance ของ แอสเซท พลัส เขามีการการันตีในอดีตแล้วนะครับทางคุณผู้ชมเองก็ไปสามารถติดตามผลงานของเขาได้นะครับโอเคยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณคมสันมากเลยนะครับสำหรับข้อมูลนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับโอเคครับ